โอ้ยเนาะหลวงพ่อมานี่มานี่ Come here first. Come to talk with them first.
Fine.
มาพี่
I don't know anything.
Come here. มานี่ เว้ายากได้จ้ะ
Mom, is the stuff in the basket washed? Yeah.
Oh yes.
Oh.
In yes, it's already washed. Take off your cap, your hat. Okay. How is your day today?
Good.
Good. กอดแม่กอดมามียัง How much you want?
How much I want what?
The coin.
All of them.
All of them?
Yes.
How much you have already?
Uh, like five hundred, no, five hundred, three hundred dollars.
Three hundred dollars.
Yeah.
Only from coin?
Yes.
Can you bring your coin and show everyone?
Okay.
Okay. ของเงินเหรียญแม่ คือเงินเหรียญเวลานางบีได้เงินเหรียญมาสินะคะนางบีไม่ได้ใช้ เขาก็เลยขอ มึงเจ้าเอ้ยเก็บเหรียญแม่ตั้งแต่แม่มาจนฮอดมือนี่หนึ่งเดือน เก็บเหรียญเก็บเหรียญได้สามร้อยสามร้อยดอลลาร์ก็ได้หลายเติบได้แล้วเนาะมึงเจ้าเนาะสามสองเป็นหกประมาณแปดพันบาท อืมนะคะมึงเจ้าขาประมาณเจ็ดแปดพันบาทแล้วหลวงพ่อได้เงินจากเฉพาะแต่อันเหรียญนะคะเจนสันนะคะ Hurry up, we need to leave soon เด้อืมคนน้อยค่ะพระเจ้าค่ะ คิดฮอดวันที่นางวีจะกลับน้ำตาจะไหลเลยแม่นบอกนะคะตะกี้นี่ขายเซรั่มเบิกได้สองกระเป๋าค่ะ เก็บเหรียญมาได้สองกระเป๋าปาดปาดอีกอัลลอดนะคะนี่ค่ะพระเจ้าค่ะโอ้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 หนักหนักเติบพระเจ้าเอ้ยนะคะนี่เหรียญน้อยๆนี่สองดอลลาร์ค่ะห้าสิบบาท เหรียญน้อยๆอ่ะเหรียญเดียวนะคะสองดอลลาร์ Australian dollar นะคะ ก็ประมาณห้าสิบบาท เหรียญนี้เหรียญหนึ่งห้าสิบบาทห้าสิบป๊าดคือได้หลายเทลูกเบิ้งป๊าดมีฮอต banknote พร้อมป๊าดมีฮอตแบงค์ห้าสิบป๊าดคือหลายแทละลูกอือม้วนไว้มีแบงค์ห้าสิบแบงค์ห้า And how much is this in this one?
Um.
Only the coin? You count the banknote too?
Yeah.
โอ้โอเคค่ะ เขาม้วนไว้นะคะพระเจ้าขามีหลายอันเติบอยู่นี่ อืม อันนี้ อันนี้ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าให้ค่าจ้างอะไรเข้าไปไม่รู้ ห้าสิบนะคะ เบิ้ง อาดพระเจ้าขาบ่แม่นบ่แม่นหน่อยๆเด้นี่ What you want to do with this money? Come on, sit with mom and talk. Hmm? What you want to do with this money?
Um,
You want me to save?
same. Yeah.
Okay, so I can open the bank account for you then.
Okay.
Okay?
Yes.
ถามเขาว่าเขาอยากให้เอาไปทำไมตะกี้เอาเซรั่มมาให้มามี่นะเซรั่ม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  not tripod โอ้ยจากงั้นบ่ฮู้จักกันร้านน่ะรถเอารถได้ the bottle กันขายเซรั่มหนึ่งหัน
This one?
Yes นะคะ And the box too, please. ขายเซรั่มตัวนี้ไปนี่เจ้าขาจ้างจ้างอาบน้ำวันนั้นจ้างอาบน้ำจ้างอาบน้ำเท่าไหร่ฮึ In that day I asked you to pay for the shower fifty dollars, right?
This is all the twenty dollar for shower.
Twenty อ๋อยี่สิบดอลลาร์ค่ะ จ้างอาบน้ำ
What? เงินไหลมาก
อา บ่แม่นหน่อยๆนี่ So can you separate twenty cent? Okay.
Oh my god.
Twenty cent. So mommy will separate two dollars coin, okay?
Okay.
โอเค เดี๋ยวนางบีนับให้เขาก่อนค่ะว่าเขามีเท่าใดหลวงพ่อ เนี่ย เงินเหรียญที่แม่มาแล้วแม่ไม่ได้ใช้ เขาก็เลยขอ ก็เลยว่าเออเอาเอาลูกเอา
I guess they're one dollar.
มานี่พ่อได้มุเจ้าเอ้ยบ่แม่นหน่อยๆนะมุเจ้าเนาะเออ ต้องจ้างอาบน้ำด้วยแม่นต้องจ้างอาบน้ำนะ Get change, yes.
Oh.
Not need shower.
Yeah.
No, because you will you will do makeup and you will take too long. So if you can done everything in one hour, deal.
Okay.
But if you cannot, is a trouble with me. นี่ค่ะมิเจ้าขาอืม
This corn.
นี่
What?
Yeah.
What?
Yeah. So now maybe she want your money.
I'll steal it.
<laughs> Cannot, because he want to put in the bank. So mom gonna open the bank account for him. นี่พระเจ้าค่ะหนึ่งเหรียญนี่คือสองดอลลาร์นะคะ อันน้อยๆแต่ที่หลวงพ่อกำลัง separate อยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือหนึ่งดอลลาร์ค่ะหนึ่งดอลลาร์ก็ประมาณยี่สิบห้าบาทมือเจ้าขา เออ ไปหาอย่างกิน Yes, mommy cook the bowl for you there already. Not need to cook anything. You ate all. กินเบิดแล้วมือเจ้าเอ้ยทอดลูกชิ้นไว้ให้แต่ทีนี้ตอนที่ไลฟ์สดอัน ตอนที่ไลฟ์สดอีหยังก็ TikTok มือเจ้าขาเฮ็ดไว้ให้ตอนนี้กลับมากินเบิดแล้ว No, no, not need to cook. We go we go soon. We go soon. Go get ready.
Okay.
โอ้ยจังเหมือนโบยากอีหลีค่ะมือเจ้าขานางบีพูดเลยค่ะ ลูกชายสองคน ผู้ชายสองคน ผู้หญิงผู้เดียว นะคะมือเจ้าขา ลูกชายของนางบีทั้งสองคนบ่มีผู้ใดเว้ายากคือจังหนูเจดลูกผู้หญิงเว้ายากแฮงบอกเลย ดื้อ มึนหรือว่ามันได้กูหือ หรือจังไหน ดื้อมึนเว้ายาก เว้ายากเว้ายาก คนที่พูดง่ายที่สุดพี่คนโต คนนี้เขาก็ตามไว้คนเนาะมึงเจ้าขาเพื่อสีภาษาเขาเออแต่ว่าหนูเจ็ดเว้ายากเว้ายากติดอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ว่าได้เว้าเล่นอีหลีค่ะมึงเจ้าขา เออ หรือว่ามันสิเป็นคือน้ำบีฮึหนูเจ็ดนะแม่
What's this one though?
It's a new coin. นั่นล่ะเว้ายากแฮงยอมรับเลยค่ะว่าลูกของนางบีหนูเจดนะเว้ายาก
Nineteen.
มึนหยาบ อีหลี มาคือเบิ่งจังหนึ่ง เอ๊ะเดี๋ยวกูสิกลับไปถามแม่กูก่อนนะว่ากูเป็นจังซี่บ่
So, oh, the one dollar India.
<laughs> แต่ว่าอันคนที่พูดง่ายที่สุดนะคะเจ้าขาคือพี่คนโตพี่ออตตินนะคะขายเซรั่มเมื่อวานนี้ใครได้ดู TikTok ของบีเมื่อวานนี้ คุณได้ได้เบิ่งเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะเจ้าขา นางบีขายเซเซรั่มกับกับกับเขา How much you count?
Um, I have three hundred and.
Okay. No, you have to count it first. You have to put like make the stack like that so mommy can count exactly for you because I have more. เออเมื่อวานนี้พี่ออฟตินกำลังช่วยแม่ขายของขายเซรั่มค่ะทุกคนนางบีจะพูดให้ฟังเขาก็ขายเซรั่มแล้ววันนี้เขาอยากได้รองเท้านะคะมิเจ้าขาเขามีแล้วห้าคู่แต่เขาบอกว่าเขาจะเอาสีอื่นอีกแต่เขาซื้อแบบเดียวกันนั่นแหละแต่คนละสีมือเจ้าขาแล้ววันนี้นางบีก็เลยว่าโอเคถ้าเกิดว่าอยากอยากได้รองเท้าอ่ะ ก็ช่วยแม่ขายของ โดยการที่แบบว่านางบีกำลังให้เขาร้องเพลงชาติร้องไปร้องมาจังไหนมือเจ้าขาแบตเบิดค่ะนางบีลืมเสียบแบตโอ๊ยสู <laughs> เมื่อวานนี้นะคะร้องได้ครึ่งหนึ่งนะคะมือเจ้าขาร้องเพลงชาติได้ครึ่งหนึ่งหายไปเลยค่ะลืมเสียบแบตเตอรี่เมื่อวานนี้ โอ้คือแห้งนะคะมือเจ้าเนาะ
ครับ เราจะไปไหนครับวันนี้
จะไป กินข้าวที่ ที่อะไรอะลูก near Brisbane น่ะ
เนี่ยบริสเบน
อืม
ครับ
เออ ฮะ Yes, is that one.
Shower.
Yes, you have thirty minutes left. Yes. เอออ่ะเนียนค่ะร้องเพลงชาติร้องไปร้องมาเมื่อเจ้าเอ้ย เพลงชาติหายค่ะงึดหลายร้องบ่จบซ้ำก็เลยประทันได้เกิบอยากได้เกิบอีกไหมอ่ะ
ครับ
น้องเท่าหน่อยไหมเนี่ยปล่อยดาแล้วเนี่ยอาบน้ำทาครีมหน่อย
หรือครีมอะไรครับ
ครีมเซรั่มนี่ไงเอาทาหน้าหน่อยเอานี่เซรั่มของนางบีนะคะเมื่อเจ้าขาใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะว่าจึงเป็นจอยๆกับอยากโซ่
หืม
คู่เงินไหล
มีลาอะไรครับเฮ้ยครับ
นี่นี่เอาเอาเอาทาเซรั่มมาทาเซรั่มให้ผู้สาวได้เห็นแล้วหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เอากระดิ่งมาให้มามีหน่อย
นะ
ดิ้งดิ้งเนี่ยเออหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะเซรั่มของนางบี
โอ้ไป I'll get dressed first.
เออเออเออไปไปไปใส่ไป
โอ้ตัดผมวันนี้ด้วยครับ
ไหนจะไปตัดที่ไหน
โอ้ตัดแล้ว
ไปตัดที่ไหนมา
Sorry.
เอาแล้วตอนที่แม่มี่โทรหาหนูบอกว่าหนูจะกลับบ้านกี่โมงหนูบอกไม่รู้
อืมโอ้ไม่รู้แล้วก็โอ้ก็ออกบ้านโอ้ I just finished my job and then
วะ
yeah.
อ้าวไปไปแต่งตัวเร็วๆเข้ามาขายเซรั่มเดี๋ยวสิเผาออกไป
ครับ
เดี๋ยวสิมายืนเต้นอยู่มองนี้
ไปเฉยๆครับ
อ่ะมือเจ้าขาหนึ่งเซรั่มของน้องบีหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาท ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ใจแตกแล้วหนึ่งวสัน <laughs> สูงยาวเข่าดีขอบคุณค่ะ นะคะ อ่าเซรั่มน้ำบีหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาท พิเศษตอนนี้ให้ราคาเท่ากับ TikTok นะ ให้ราคาซ้ำกับ TikTok ค่ะ นั่นก็คือหนึ่งขวด
Oh, my stomach.
นะคะ Hungry
No, my stomach hurts.
Hurt นะคะหนึ่งขวดจากราคา
Yeah.
สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เอาไปค่ะหนึ่งขวด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะคุณเจ้าขาแต่ถ้าสั่งซื้อสองขวดนะคะ สั่งซื้อสองขวดจากราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาท เอาไปตอนนี้เลยนะคะคุณเจ้าขาใครที่ดูไลฟ์สดเนาะใครที่ดูไลฟ์สดตอนนี้ค่ะสองขวดเอาไปค่ะในราคา สองร้อยหกสิบ บาท แถมส่งฟรีค่ะหนึ่งขวด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ เท่ากับว่าหนึ่งขวด หนึ่งร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะคุณเจ้าขาแต่ถ้าใครสั่งซื้อสองขวด สองร้อยหกสิบ บาทนางบีส่งฟรีค่ะ ใครที่จะเอา inbox เขามาหานางบีณตอนนี้เลยค่ะคุณเจ้าขานะคะเนาะผู้ใดที่จะเอาให้เฉพาะในไลฟ์สดนี้เนาะพระเจ้าเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพระเจ้าขานับเหรียญไปกับลูกอีกก่อนเด้อเดี๋ยวสิได้ให้เขาแบบว่าไปแต่งโตวไปอาบน้ำค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงพระเจ้าขา
Oh my god.
จากนี่ไปนะคะหนึ่งชั่วโมง Baby, you just separate and after that you go get change, okay? So mommy can do for you. Better you go get change, okay?
Oh, my stomach.
ไอสติ๊กเบิ้งลูกแน่เพิ่นปวดท้อง เออ นั่นแหละค่ะมื่อเจ้าขาผู้ใดจะเอาสองขวดสองขวดส่งฟรีค่ะสองขวดจากเก้าร้อยแปดสิบบาท เหลือแค่เพียงสองร้อยหกสิบบาท ส่งฟรีอีกค่ะ แอดมินนางบีได้เบิ้งอยู่มอเนาะนี่เนาะมื่อเจ้าเนาะเออ นั่นแหละค่ะสองขวดมือเจ้าขาผู้ใดสิเอานะคะมือเจ้าขา inbox เข้ามาหานางบีตอนนี้เลยค่ะบ่ได้ตั้งระบบดูดไว้นะคะมือเจ้าขา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
Shower.
แอดมินปักหมุดปักหมุดให้หน่อย เพราะว่าสินค้าของพี่บีมีจำนวนจำกัดนะคะ ปักหมุดเลขบัญชีให้หน่อยค่ะ ผู้ใดที่เอาสิได้อันโอนไปเลยหนูเจ็ดมานี่ดูเป็นอย่างมันคือเว้ายากแท้อีหลีค่ะมุเจ้าค่ะเว้ายากเว้ายาก Why you so เว้ายาก Why you เว้ายาก Why you หยาบ Why you มึนแท้ลูกฮะเป็นหยัง เป็นหยังคือหยาบ เป็นหยังคือมึน เป็นหยัง ไม่ต้องเหมือนมามีหมดทุกอย่างก็ได้ลูก คิดฮอดเจ้าของตอนเป็นเด็กน้อยมือเจ้าขาก็คือสิเป็นยังซี่แหละข่อยเป็นยังซี่บ่มีไงน้อยข่อยขอโทษเด้อที่เป็นยังซี่กรรมตามสนองกูบ่คือสู อ่าอ่าอ่าไปแต่งตัวเจส เออสิ get ready get ready จะสิให้กูเว้าดูหลายลูกบักภาคมึงอุ้ยจังเมนหยาบจังเมนมึนสู รับสองขวดได้เลยค่ะมือเจ้าขาแอดมินกูไปไซเบิร์ดมาซอยกูขายของแน่นี่อุ้ยออสโทรหาอันตี้สิ
ครับ
บอกอันตี้ครับ ไปดูหมามีไลฟ์สดใน Facebook หน่อยครับ
ครับ
เร็วๆซอยกูแด้มือเจ้าขาปลายทางนี้ค่ะ
ครับ
มีเก็บปลายทางด้วยค่ะมือเจ้าขา
Mum,
Yes.
can you see my black hoodie?
โอ้ย you should ask Stick because I watch everything already. มามิอันเฮ็ดให้ลูกเบิดสุสิ่งสุอย่างแล้วมือเจ้าขา เอาหนึ่งขวดได้เลยค่ะมือเจ้าขารับสองขวดหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาทนางบีให้ราคาพิเศษหนึ่งขวดร้อยสี่สิบเก้าบาท แต่มีค่าจัดส่งห้าสิบบาท นั่นก็คืออ่าร้อยมันร้อยสี่สิบเก้าบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่อ่ะร้อยเก้าเก้ามือเจ้าขาสิเป็นร้อยเก้าเก้าส่งฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสั่งซื้อสองขวดตอนนี้สองร้อยหกสิบบาทนางบีจัดส่งฟรีค่ะ ผู้ใดอยากได้รีบ inbox เข้ามาเลยค่ะมือเจ้าขาได้เลยค่ะ F ลูกชายคนโตได้ค่ะบ่มีผู้ใดอยากได้อันผู้อยู่ในท้องแน่บ่ <laughs> เอ๊ะบ่มีผู้ใดอยากอยู่ในท้องบ่เออบ่ได้บ่มีผู้ใดอยากเอาบ่มือเจ้าค่ะโอ้คือใส่เสื้อสีแดงแรงฤทธิ์ดีแท้มือนี้สวัสดีครับหรือยังหรอตอนนี้วันนี้ยังไม่สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
โอเคนะคะ ไปทางบวกเพิ่มอีกยี่สิบค่ะ โอนโลดเย้โอนโลดนะคะ โอนโลดมันจังสีบ่ต้องเสียเงินหลายไปอีก เด้อเอาไปสองขวดนะมือเจ้าค่ะสั่งซื้อสองขวดรอบัญชีโอนค่ะ
ตัวอันตี้เหรอครับ
โอ้ โทรหา auntie สิโทรหา auntie เออโทรหา auntie แล้วบอกให้ auntie ดูไลฟ์สดมามีใน Facebook หน่อย
ครับ
เออ หนูไม่มี Facebook พี่นายเหรอ พี่ก็ เออ คือผมมีผู้ใดอันนี้สติ๊ก โทรศัพท์มึงอยู่ใส่ เอาสองขวดด้วยจ้าเอ้ยรอข้าวหนึ่ง inbox มาเลยค่ะมือเจ้าค่ะ inbox มาเพื่อไปหาลักเงินแม่มาอีกเลย เจน
Yeah.
อ่านี่แกมัน
Mum, twenty cent coin.
โอเคโอเคโอเค
อันตี้ไม่ได้
ไม่รับสาย
รับครับ
โอ้ยเนาะ auntie กับพอรับสายร้าน
<laughs>
อืม
จะไปกับใครครับ
ก็ไปกับพวกเรานี่ไง
ครับ
ไปกับพี่เนนด้วย
พี่เนน ใครเป็นพี่เนนครับ
ที่เราไปวันนั้นไง
อ๋อครับ ที่มันไปกับซีโน่กับเขา ใช่ไหม
หืม
ที่มันไปคาสิโน่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
อ่ะลุกมา พาเอาติดร้องเพลงเนี่ย ออสจำได้ไหมอ่ะที่หนูร้องเพลงชาติแรกรองเท้าหมามีเมื่อวานนี้นะ
ครับ
<laughs> ลองไปแล้วเป็นยังไงเออ
โอเค เออ
ลองไปแล้วโดน
นี่ต้อง
โดนลองไปแล้วหายค่ะคุณเจ้าขาเนื่องจากว่ามันมัน
ของใครไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้หรอ
ของมามี
เออ
มันเป็นของผู้หญิงไงลูกหนูเป็นผู้ชาย อยากได้ไหมอ่ะ
ไม่อยาก
เดี๋ยวขายต่อ
อืมไม่อยากทำมันกระจอก
<laughs> ว้า
กระจอกมาก
กระจอกเออของแท้มันสู้ของเทียมไม่ได้หรอกลูกนะคะพระเจ้าขา รอสักครู่แอดมินเอ้ยตอนนี้หายไปใส่กันเบิร์ดเนาะ
ล้าง
ปักหมุดให้หน่อย โอ้ยเนาะแอดมินปักหมุดให้หน่อย เลขบัญชีน่ะเขารอโอนกันโอ้ย ซุ้มนี่แหม จากพระกันเฮ็ดอีหยังกันเบิดบู บออยู่กับโทรศัพท์เลยดิอันนี้เป็นสองดอลลาร์อันนี้เรียงหน่อยลูกนับสิ นับนับเป็นกองละสิบน่ะ กองละสิบน่ะเออมือเจ้าขา ขายยังไงคะแม่ขวดละกี่บาทเซรั่มของหนึ่งบีเหรอเซรั่มของหนึ่งบีหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาท
You want one?
นะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะสองขวด อ่าสองขวดสองร้อยหกสิบบาทนางบีส่งฟรีค่ะนะคะสองขวดสองร้อยหกสิบนางบีส่งฟรีเอามาให้มือเจ้าเฉพาะแต่ในไลฟ์สดนี้เท่านั้นค่ะมือเจ้าขาเออ นั่นแหละ เมื่อเช้านี้หนูไปทำงานกี่โมง
อืม I left a bit late.
ไปทำงานใจ
Mm.
เฮ้ย
ง่วงนอน
ง่วงนอนยังไงออสนอนเบิดมือเบิดเว้นนี่เอ้า
ชอบนอน
ชอบนอนจังสี่กับไปสมัครนอนหมุนเห็นบ่อยู่ที่เวียดนามน่ะเขามีการแข่งการนอน ใครชนะได้เงินสองแสนห้ามันเลย
โอ้ชนะแน่นอนครับ นี่
ต้องนอนนอนให้ได้เยอะๆนอนยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
More coin in here, I think.
โอ้ยหลวงพ่อก็ไปหาคนกระเป๋าแม่
อืม
Coin?
ไปหาคนกระเป๋าแม่ได้บัดนี้พระ เจ้าค่ะเอาสองขวดได้เลยค่ะพระเจ้าค่ะรอสักครู่นะคะพระเจ้าเนาะหมุดยังไม่ขึ้นเลยแอดมินนางบีไม่มีใครดูไลฟ์เลยอ่ะมือเจ้าค่ะนางบีเองก็ไม่รู้
No coin.
นะคะปักหมุดให้หน่อยค่ะปักหมุดให้หน่อย นะคะปักหมุดปักหมุดให้หน่อยค่ะ อ่ะหลวงพ่อเอามันบังแม่ได้ ล่ะลูก
Oh, sorry.
<laughs> หลวงพ่อก็ได้ <laughs> นับเห็นไหมเนี่ยมามีมาอยู่นี่แล้วทีนี้น้องอ่ะ
ครับ
Can I use this phone?
เขาอยากได้ ตังค์ No not yet นะคะเขาอยากได้ตังค์เขาก็เลยขอมามีเอาตังค์เหรียญ
อือฮึ
เอาไปเอามาได้ยังไงเนี่ยตั้งสี่ร้อยเนี่ยสามร้อยนะเนี่ย นี่เอาไปด้วยเนี่ย
อืม
เอาไปกองละยี่สิบไปนะขอโทษ
ครับ
แยกเด้อ
ครับ ไปกองละสิบ
กองละสิบเหรอ สิบเหรียญหรือว่าสิบดอลลาร์
สิบดอลลาร์ครับ
โอเค อ่ะมือเจ้าขา ได้แล้วมันบอกโอเคค่ะ กสิกรไทยเดี๋ยวแอดมินค่ะปักปักชื่อบัญชีด้วยค่ะกสิกรไทยบริษัทบีซีโก อย่าลืมอย่าลืมชื่อบริษัทด้วยค่ะอย่าลืมชื่อบริษัท นะคะปักใหม่ค่ะปักใหม่ นะคะปักใหม่ค่ะ เป็นชื่อบริษัทด้วยค่ะมือเจ้าขา เด้อบริษัท บี ซี Go นะคะมือเจ้าเนาะถ้าเกิดว่าใครโอนสองร้อยเก้าสิบบาทโอนเสร็จแล้วนะคะมือเจ้าเดี๋ยวดังบีจะให้หนึ่งร้อยท่านแรก นะคะหนึ่งร้อยท่านแรกค่ะมือเจ้าขาหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาท นะคะหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาท สองขวดเก้าร้อยแปดสิบบาท เอาไปค่ะตอนนี้สองขวดในราคาสองร้อยหกสิบบาทส่งฟรีค่ะ เลขบัญชีตามที่นางบีปักหมุดตามที่แอดมินนางบีปักหมุดให้เลย โอนมาแค่สองร้อยหกสิบบาทเสร็จแล้วเก็บหลักฐานนะคะแม่เจ้าขาส่งเข้ามาในแชทนะคะส่งเข้ามาใน inbox ในแชทของนางบีเด้อแม่เจ้าเด้อส่งเข้ามาเลยค่ะแม่เจ้าขาพร้อมกับชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วแม่เจ้าสิไปไซก็ไปเลยค่ะบาทนี้เดี๋ยวแอดมินของนางบีสิรับเรื่องแล้ววันพรุ่งนี้จัดส่งให้ค่ะ นี่เลยค่ะหมายเลขบัญชีปักหมุดให้อยู่มงนี้เด้อค่ะเด้อมือเจ้าเนาะเอาไปค่ะโอนมาก่อนค่ะให้หนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นนะคะมือเจ้าเนาะหนึ่งขวด สี่ร้อยเก้าสิบ สองขวดเก้าร้อยแปดสิบบาทผู้ใดที่โอนมาตอนนี้นะมือเจ้าขาตามเลขบัญชีนี้เลยนะหนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นค่ะนางบีให้ไปสองขวดสองร้อยหกสิบบาทส่งฟรีค่ะ แม่เติมตะกร้า TikTok เซรั่มสองขวดหน่อยจ้ะมันหมดเหรอ หมดเหรอ
นี่
กี่ลูก นี่อีกเด้
ครับ
สองดอลลาร์อีก เดี๋ยวนางบีเช็คให้ค่ะแป๊บหนึ่งตะกร้า TikTok หมดเหรอคะคือขายดีแท้ TikTok โอ้โหขายที่หนึ่งสี่ร้อยหาร้อยบ้านมือเจ้าขาครึ่งชั่วโมงตะกี้นี้ ตะกี้นี้ครึ่งชั่วโมงนะคะขายขายคักขายแน่ เสร็จแล้วนะคะมือเจ้าขาแต่ละมือหมู่ว่านนี่ขายกับพี่ออตินเล่นนะลูกขายขายกันเล่นๆนะคะมือเจ้าขา แล้วขายขายเล่นๆจังได้
นี่เป็นหนึ่งร้อยครับ
ขายได้ตั้งแบบพันกว่าบาทนะ ตะกร้าสองขวด มีใน TikTok มีอยู่มันมีอยู่ตอนนี้
มาไหมครับนี่เป็น หนึ่งร้อยดอลลาร์ครับ
มีอยู่ เหรอหนึ่งร้อยแล้วเหรอ
กล่องไอ้กล่องละ
อันนี้ก็หนึ่งร้อยเหรอ
สิบ ไม่กล่องละสิบ
Nangbi,
กองละสิ
นี่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
you should put หนึ่งร้อย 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 and I will
เจ็ดสิบบาท
โอเค
go change with the banknote
Yeah.
in R S L.
เว้ย
I will say I want to play,
เอาเร็วๆ
Yeah.
so we get the banknote.
Change it with banknote.
Or you can take it to the bank and change it.
เช็ค ที่แบงโนตสิ
Yeah?
อันผู้ลูกเป็น
Yeah, you can take it to the bank and change it.
นะพระเจ้าขา
Maybe, yeah, maybe.
เซรั่มช่วยในเรื่องอะไรคะเซรั่มของมีช่วยในเรื่องของหน้าใส หน้าเงานะคะพระเจ้าขาช่วยในเรื่องของหน้าใส หน้าเงา
It's for us, this money, or
ค่ะพระเจ้า
Yeah.
really?
แล้วก็ใครที่ มีปัญหาจุดด่างดำบนผิวหน้ามือเจ้าขาเซรั่มของน้องบีซอยใดค่ะมือเจ้าขาสำหรับเรื่อง
You gave to us here?
นี้
Which one?
เนาะหน้าผู้ใดใครที่แบบว่ารูขุมขนกว้าง รูขุมขนกว้างรูขุมขนไม่กระชับจังซี่นะคะมือเจ้าขา เซรั่มของน้องบีซอยใดเลยค่ะมือเจ้า เออสำหรับตัวนี้ค่ะมือเจ้าขาใครที่จะเอานางบีให้หนึ่งร้อยท่านแรก โอ้ยดอกสวยยังกัดหยอก ใครที่จะเอาฮันนางบีให้หนึ่งร้อยท่านแรกค่ะหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาท แต่ถ้าสั่งซื้อหนึ่งขวดได้ในราคาพิเศษไหมได้ค่ะนั่นก็คือหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าเอ่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ว่ามีค่าจัดส่งอีกห้าสิบบาทนั่นก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าเกิดว่าใครอยากลองหนึ่งขวดนั่นก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีสามารถอ่า ตามเลขบัญชีนี้ได้เลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครสั่งซื้อสองขวดขึ้นไป สองขวดนางบี ให้ในราคาสุดพิเศษค่ะนั่นก็คือสองขวด
You did it by yourself. So
I need.
จากราคาเก้าร้อยแปดสิบบาทเอาไปค่ะในราคาแค่เพียง สองร้อยหกสิบบาทส่งฟรีค่ะ
Oh, it's hot.
ขายเอายังวะกูนี่ สองร้อยหกสิบบาทส่งฟรีค่ะเฝ้าโอนมาเลยค่ะมือเจ้าขาเลขบัญชีที่นางบีปักหมุด
Come on. No.
Mom?
ให้นะตอนนี้นะคะมือเจ้าขา
Mom? Mum?
จ้าลูก
Can I swap these out for flat ones?
No. Because you did it.
Not yet งั้นนะคะมือเจ้าขาหมายเลขบัญชีที่นางบีปักหมุดให้เลยค่ะมือเจ้าขา เออนะคะ นั่นล่ะ เห็นบอเห็นบอเลขบัญชีที่นางบีปักหมุดให้โอนมานะคะ เสร็จแล้วทักหานางบีใน inbox
More coins!
นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะ
Found more coins!
เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะเป็นคนตอบตอบข้อความนะคะมือเจ้าขาโอนเสร็จแล้วนะคะมือเจ้าขา
Have you I crack your feet. That's my coin.
ทักมาใน inbox ได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เอาชื่อพิมพ์ ชื่อที่อยู่พิมพ์นะคะนางบีขอร้องนะคะมือเจ้าขาพิมพ์ชื่อที่อยู่
What you have to say? Please what? After you take it?
แล้วก็ส่งสลิปการโอนมาให้นางบีด้วยนะคะมือเจ้าขา
Yes.
นะคะส่งสลิปการโอนมาค่ะ แล้วก็มือเจ้าสิไปไซก็ไปเลยค่ะบัดนี้รอรับของอย่างเดียวอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ เอาสองขวดได้เลยค่ะมือเจ้าขาสองขวดสองร้อยหกสิบบาทส่ง
This is sixty or what?
ฟรีค่ะ จากสองขวดนะคะราคา
Seventy.
Sunday, yes, Sunday a hundred.
เก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะมือเจ้าขา
What's this?
อันนี้มานับให้แน่นี่เร็วๆมานับให้ หน่อย
Chelsea money.
อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่
ฮะ
เหรียญห้าเหรียญห้าเซน
I got more twenty cents.
ไม่รู้มามียังไม่ทันได้
No มันไม่ใส่ในกล่องเฉยๆครับ
ใส่ไว้ให้เฉยๆก็เลี้ยงให้เฉยๆไง เล็บยาวทำไม่ได้ มือเจ้าขานี่เลยค่ะ เซรั่มของน้องบี กับลูกไส้ของน้องบีเด้อมาจอเด้อนะคะ หนึ่งร้อยท่านแรกนะคะแอดมินค่ะ ถ้าเกิดว่าหมดแล้วบอกพี่ด้วยนะ จะได้ให้เอาหมุดเลขบัญชีออก หนึ่งร้อยท่านแรกค่ะ
The
เออ
the pen crack. Crack
อยู่ข้างล่างจ้า มีมีหมายเลขบัญชีอยู่ค่ะ แต่ว่ากดดูให้หมดนะทุกคน แอดมินดูอยู่ไหม รบกวนแก้เลขบัญชี เอาคำว่าเลขบัญชีข้างบนออก เอาแค่ชื่อบัญชี แล้วก็หมายเลขเนี่ย
That's a good thing.
ที่ที่หมายเลขขยับขึ้นไปอีก ขยับขึ้นไปอีก อันนี้มันเว้นระยะห่างเกินไป แล้วทีนี้หมายเลขบัญชีมันขึ้นไม่เต็มอ่ะ แก้ไขให้หน่อย
What the heck? What is this?
มันจะ ต้องกดเข้าไปดู
No.
ฉะนั้นให้ให้ทำอย่างที่พี่บอกไอ้สติ๊กจ๋า
Mm.
สติ๊ก Can you bring the plug for me please?